สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันในเรื่องของ ความรักของคนเกิดวันพฤหัส ช่วงวันที่ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้นะคะ <coughs> การอ่านไพ่แบบนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งเนาะ ใครที่ดูแล้วตรงก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนาะ นี้เราจะมาดู ใบแรกตัวตนของคนวันพฤหัสตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คนวันพฤหัสความรัก เราจะอ่านควบคู่กันไปคนโสดกับคนมีคู่เนาะเรา อ่านในชุดนี้ชุดเดียวเลยเนาะแล้วก็ไพ่ขึ้นมาเราก็จะอ่านให้ทั้งสองทางเลยเนาะ มาดูกัน <coughs> คนวันพฤหัส 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างใบแรก ว้าว Knight of Pentacles <coughs> ตอนนี้ช่วงนี้เหมือนคุณกำลัง วางแผนในเรื่องของการเงิน มันเหมือนกับมันกำลังจะมีเงินบางก้อนเนี่ยกำลัง เข้ามา ค่อยๆเข้ามา เหมือนคุณกำลังคิดวางแผนที่จะริเริ่มทำอะไรบางอย่าง ทำให้มันเกิดผลกำไรในด้านของการเงินที่เพิ่มมากขึ้น เหมือนกำลังวางแผนเรื่องการลงทุน การค้าขาย การประกอบกิจการอะไรแบบนี้ แล้วสิ่งที่คุณกำลังคิดน่ะ มันคือเงินที่กำลังจะเข้ามาเนาะ แต่ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ความรักที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันจะมาอย่างช้าๆ มันจะค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ได้ โลดโผนวู่วาม มันจะค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆ เหมือนเขากำลังจะเข้ามา แต่ คนที่คุณกำลังรอกำลังจะเข้ามานะ แต่กำลังเดินทางนะเห็นป่ะ เขาเนี่ย <coughs> มันเปรียบเหมือนม้าเนี่ย ค่อยๆกำลังเดินมา มันไม่ใช่แบบม้าพยศที่แบบพุ่งบุกตะลุยนะ มันเป็นม้าที่ค่อยๆเดินมา ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ในเรื่องของการเงินและในเรื่องของความรักก็เหมือนกันเนาะ ทีนี้มาดูกันต่อไป หรือไม่ช่วงนี้นะ ก็อาจจะ นิ่งๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของความรัก คือกำลังเป็นช่วงที่กำลังคิดอยู่อะ กำลังคิด กำลังวางแผน กำลังตัดสินใจอยู่ มันก็เลยนิ่งๆนะ ดูนิ่งๆ ช้าๆ มาดูกันต่อความรักคนเกิดวันพฤหัส 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไง Three of Cups Three of Cups มันเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองนะ การ ได้รับประสบความสำเร็จ การจะมี เรื่องน่ายินดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ไพ่ถ้วยเนาะ มันหมายถึง เรากำลังจะมีสิ่งดีๆใดๆเนี่ยเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นไพ่ถ้วยอะ เนี่ยเรากำลังจะถ้าใครเป็นคนโสดกำลังจะได้พบเจอกับความรัก กำลังจะได้เฉลิมฉลองกำลังจะมีความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาถ้าใครเป็นคนที่มีคู่แล้วเนี่ยคุณเหมือนกำลังจะถูกขอแต่งงานนะมันเป็นไพ่ของการ ยินดีการมีความสุขการเฉลิมฉลองเหมือนมีใครบางคนกำลังจะ มีข่าวดีมีเรื่องดีเข้ามาในเรื่องของคู่ มาดูกันต่อ ความรักคนเกิดวันพฤหัสในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนี้Knight of Cups จ้ะ ถามความรักความรักก็มาคนที่จะเข้ามานี่นะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเขารูปร่างหน้าตาดี เขาสวยเขาเก่งเขาหล่อ เขาเป็นแบบ MC ได้เลยอ่ะเขาเป็นเหมือนคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นแบบ ยูทูบเบอร์คนดังอ่ะคนที่มีชื่อเสียงก็ได้เนาะ Knight of Cups เขาเป็นลักษณะคนที่ จิตใจดี สวยรวยเก่ง ประมาณนั้นน่ะ ประมาณคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนที่โรแมนติกนะเป็นคนที่ อ่อนโยน ดูสิเขาเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะดูสิผู้หญิงคนนี้เขาจะสวยมากเลยนะเขานั่งมาบนดอกบัวเห็นไหมเขาถือใจมาด้วย เขาเป็นคนใจดีเป็นคนจิตใจดีนะคนที่จะเข้ามาเนี่ยคนที่คุณกำลังจะได้เจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เขาเป็นคน ที่อยู่ในแวดวงในสังคมที่มีคนรู้จักอ่ะ <coughs> หรือไม่ก็เป็นคน หน้าตาดีหน้าตาดีมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคนที่จะเข้ามานะ ดูกันต่อThe Death จ้ะ <laughs> ชมคนนี้เยอะไปหน่อย The Death ก็มา <coughs> The Death มันหมายถึงอะไรที่ ในเรื่องสุขภาพก็ต้องให้ระวัง เจ็บป่วยแต่มันหมายถึงใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สุขภาพการงานการเงินที่มีกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เป็นปัญหาเหล่านั้นนะมันกำลังจะจบและมันกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นในความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรที่ดีๆ เนาะ แต่ว่ามันต้องจบจากสิ่งเดิมก่อนนะ จบจากสิ่งเดิมที่มันยัง เหมือนมีใครบางคนยังมีเรื่องที่มันยังค้างคาอยู่ในใจดูจากรูปแล้วเนาะ อาจจะจบแล้วอะแต่เรื่องนั้นมันยังค้างคาอยู่ในใจเขาอยากให้คุณตัดตรงนั้นออกไปให้ได้เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเนี่ยรอกำลังจะเข้ามาอยู่ที่คุณนะว่าคุณตัดได้แล้วคนนี้ก็จะเดินทางเข้ามาเลยความรักความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วเนาะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณต้อง ทำจิตใจให้มัน ดีขึ้นน่ะ ดูกันต่อ Eight of Wands เห็นไหม พอคุณตัดตรงนี้ได้เนาะ เนี่ย Eight of Wands มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่กำลังขึ้นมาเหมือนกันเลย Eight of Wands ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ไพ่ไม้เนาะ ไพ่ไม้ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของงาน แต่เราอ่านในเรื่องของงานให้ก่อน ในเรื่องของงานเนี่ยหมายถึงว่าคุณกำลังจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่ มีความคิดในหัวเยอะเลยในเรื่องของงานเนี่ย นวัตกรรมใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ หรือเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คุณกำลังจะได้เริ่มต้นที่จะสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักกับใครสักคน คนโสด มีเกณฑ์จะได้พบรักนะ ว้าว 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 มาดูกันต่อความรักคนวันพฤหัส ประจำวันที่ 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ความรักคนวันพฤหัส King of Swords ช่วงนี้ ใครที่กำลังมีปัญหา ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ King of Swords อะ ปกติแล้วเขาจะเป็นคนที่เคร่งขรึม เงียบ เย็นชา เหมือนเขาจะพุ่งมุ่งเน้นไปในเรื่องของงานมากกว่า แต่เขาเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเนาะ เพราะเขาอะเหมือนแบบบุกบั่นฝ่าฟันปัญหาต่างๆมาเยอะมากแล้วจนเขาประสบความสำเร็จแล้ว แต่ในเรื่องของความรักเหมือนช่วงนี้เขายังนิ่งๆอยู่เนาะ มาดูกันต่อ ความรัก คนเกิดวันพฤหัส วันที่ 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย Knight of Cups จ้ะ แหม พอเข้ามาก็จะเข้ากันมาเยอะเลยนะ ทีนี้มีคนจะเข้ามาให้เลือกหลายมากหน้าหลายตาเลยนะ Knight of Cups 9ถ้วยเนาะ เราขอขยับไพ่หน่อยนะ มันเหมือนมันต่ำไป 9ถ้วยมันเป็นอะไรที่ หลายคน เยอะ หรืออาจช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงงานเลี้ยงงานสังสรรค์ คุณจะอาจจะได้อยู่แบบเข้าสังคม กินดื่ม เที่ยว ฟุ้งเฟ้ออะไรประมาณนั้นเนาะ เกี่ยวกับ การได้เฉลิมฉลองเนี่ย ได้เฉลิมฉลองอาจจะได้เจอผู้คนมากมายในงานเลี้ยงงานสังสรรค์ที่คุณกำลังจะได้ไปเจอก็ได้ บางคนอาจจะไปสังสรรค์กับเพื่อน เนี่ย มันหมายถึง Nine of Cups มันจะหมายถึง บางทีคุณอาจจะเจ้าชู้หน่อยเนาะช่วงนี้ เพราะว่ามันมีคนเข้ามาเยอะ มันมีเรื่องเข้ามาเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย เข้ามามากกว่า1อะ 9ถ้วย มาดูกันต่อ เราต้องขอโทษจริงๆ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้สนามบินเนาะ เวลาเครื่องบินมันลงต่ำ มันก็จะได้ยินเสียงชัดหน่อย ขอโทษนะคะ มาดูกันต่อ ความรักคนเกิดวันพฤหัส 16-30 The Star <coughs> เนี่ย <coughs> คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ คุณเฝ้ารออธิษฐานไว้เนี่ย The Star มันหมายถึงความสุขความสมหวังในสิ่งที่มุ่งหวังเนาะ มันหมายถึงการอธิษฐานการขอพร เนี่ย The Star มันหมายถึง ใครที่คิดหวังเอาไว้ขอพรเอาไว้เนี่ย คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดหวังเอาไว้เนาะ มันหมายถึงความสุข ความสบายใจ ความราบเรียบ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หมายถึงสภาพจิตใจก็จะดีขึ้น เพราะว่ามันเหมือนคุณได้สมปรารถนาในสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้แล้วเนาะ งานที่รอก็จะสำเร็จ มันหมายไพ่ใบนี้บางทีมันหมายถึงการอดทนรอด้วยนะ รอในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้เนี่ย มันจะสำเร็จนะคะ เนี่ย The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมด้วยเนาะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดอาจจะมีรักช้า เพราะว่าคุณชอบอยู่คนเดียว The Star มันหมายถึง คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มี The Star มันหมายถึงดารา คนที่เป็น MC คนที่อยู่หน้ากล้อง คนที่เป็นยูทูบเบอร์ อะไรประมาณนั้นด้วยเนาะ มันหมายถึงความสุข ความสบายใจ พอคุณสุขสบายใจแล้วอะ คุณก็อาจจะไม่อยากมีใคร อยากอยู่คนเดียว อยากฉันอยู่สวยๆ โสดๆ อย่างนี้คนเดียวก็อยู่ได้เนาะ มาดูกันต่อ แต่จริงๆอ่ะ มันมีความรักความสัมพันธ์มา เนี่ย มันกำลังจะเข้ามา เรามองว่า The Star มันเป็นในเรื่องของการขอพรมากกว่า เหมือนคุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรไว้ว่าให้เจอกับคนที่รูปร่างหน้าตาดีฐานะดีเนี่ย คุณกำลังจะได้สมหวังในพรที่คุณขอไว้นะ มาดูกันต่อ ความรักคนเกิดวันพฤหัส 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ว้าว Eight of Pentacles จ้า โอ้ มี Eight of Wands มี Eight of Pentacles ดูสิ เหมือนคุณกำลังจะมีโชคมีลาภเนี่ย Eight of Pentacles มันคือโชคลาภเนาะ มันคือความสำเร็จ มันคือ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย มันเหมือนเงินที่กำลังจะมาพร้อมความรักเลยอะ คุณกำลังจะมีความมั่นคง เดี๋ยวนะ <laughs> ขอโทษ มั่นคง มั่งคั่งในเรื่องของการเงินเนี่ย กำลังจะมีข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องธุรกิจการงานที่คุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย หรือใครบางคนที่ทำงานอยู่นะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือในเรื่องของความรัก Eight of Pentacles เขาบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอรักแรกพบ เจอโดยบังเอิญ เจอจากการทำงาน หรืออาจจะมีลาภลอย มีโชค มีลาภเข้ามาในช่วงนี้ ว้าว คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอกับคู่ที่มีฐานะ เขาเป็น Eight of Pentacles เนาะ <coughs> คนที่มีชาติตระกูลดี คนที่ อยู่แล้วจะทำให้เราร่ำรวยขึ้น หรือใครที่มีคู่อาจจะกำลังจะได้ พูดถึงในเรื่องของสินสอดการแต่งงานเนี่ย ใครมีคู่มีเกณฑ์ที่เขาจะมาขอนะนี่ เพราะว่ามันมี Three of Pentacles ขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้ว การเฉลิมฉลอง การมั่นหมาย มาดูกันต่อ ดีนะนี่ โอ้ย ขออีกใบหนึ่งจ้า <chuckles> ความรักคนเกิดวันพฤหัส ช่วงวันที่ 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ความรักคนเกิดวันพฤหัส Two of Swords Two of Swords มันเป็นลักษณะของไพ่สองดาบเนาะ มันเป็นอะไรที่คุณกำลังลังเลวิตกกังวลคิดมากสงสัยอยู่ว่าฉันจะทำยังไงดี กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคนโสดอาจจะมีคนให้เข้ามาเลือกเยอะก็ได้ พอมีคนให้เข้ามาเลือกเยอะก็ไม่รู้จะเลือกใคร คนที่มีคู่แล้วก็อาจจะมีมากกว่าหนึ่งเข้ามาให้เลือกเหมือนกัน เนี่ย คนโสดอะพอเข้ามาเขาจะเข้ามาหลายคนพร้อมกัน มันอาจจะทำให้คุณกำลัง เลือกไม่ถูก เลือกไม่ได้ ไม่รู้จะเลือกใครดี ให้เลือกคนที่ดีที่สุด เลือกคนที่คุณคิดว่าใช่ก็แล้วกันนะ เพราะว่าคนที่เป็นคู่มองแป๊บเดียวมันก็จะเหมือนเรามีสื่อสัมพันธ์กันเนาะ ใครที่ใช่ก็คือใช่นั่นแหละ เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก รักแรกพบ กับคนที่คุณคิดหวังตั้งใจไว้ ซึ่งเขาเป็นคนหน้าตาดีด้วย เร็วๆนี้แหละ เขาจะค่อยๆเข้ามา เพียงแต่ว่าตอนนี้อยากให้คุณตัด ในเรื่องสิ่งเดิมๆที่มันค้างคาใจอยู่ให้ออกไปให้หมด แล้วสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเนาะ โอเคนะคะ เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ความรักคนเกิดวันพฤหัส Magic Tarot by Kitty เราขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับฟังดูชมช่อง Magic Tarot by Kitty ของเรา ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เรารบกวนกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ